เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ เก้า เมษายน หกสิบแปด ร้อยตำรวจโทศตวรรษ ภูผารัตน์ รองสว สอบสวน สภ.บ้านค่าย จังหวัดระยองได้รับแจ้งเหตุชายวัย ห้าสิบแปด ปีมีอาการคลุ้มคลั่งและถืออาวุธปืนอยู่ภายในบ้านพักหลังหนึ่งในหมู่ สิบเอ็ด ต.บางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง โดยยังไม่สามารถยืนยันจำนวนกระสุนที่ชายคนดังกล่าวมีอยู่ ภายหลังรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกว่า ยี่สิบ นาย พร้อมอาวุธประจำกายได้รุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีเบื้องต้นเพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และเคยถูกส่งไปบำบัดมาแล้ว ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านพยายามเข้าไปพูดคุยเพื่อเกลี้ยกล่อมกลับถูกชายคลุ้มคลั่งยิงขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัดจนต้องรีบถอยออกมาเพื่อความปลอดภัยต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษได้วางแนวเพื่อเข้าควบคุมสถานการณ์แต่กลับถูกยิงสวนออกมาอีกหนึ่งนัดโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจล่าถอยออกมานอกบริเวณบ้านพร้อมปิดล้อมพื้นที่โดยรอบเพื่อหลีกเลี่ยงความกดดันแก่ผู้ก่อเหตุ และให้มีโอกาสตั้งสติก่อน จะดำเนินการเจรจาอีกครั้ง นายชวลิตประกอบสุขเพื่อนบ้านเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติเคยติดยาเสพติดและหลังจากเข้ารับการบำบัดตนจึงหลีกเลี่ยงไม่คบหาใกล้ชิดขณะที่นายสมศักดิ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้ก่อเหตุระบุว่าผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่เพียงลำพังไม่มีครอบครัวประกอบอาชีพกรีดยางพาราและอาวุธปืนที่ใช้นั้นคาดว่าเป็นของบิดาผู้ก่อเหตุที่เสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงปิดล้อมพื้นที่โดยรอบรอจังหวะที่ผู้ก่อเหตุอ่อนเพลียและสามารถควบคุมอารมณ์ได้ก่อนจะเข้าทำการเจรจาเพื่อให้วางอาวุธและมอบตัวอย่างสงบสถานการณ์ยังอยู่ระหว่างการควบคุมอย่างใกล้ชิด